สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกบัวดารารัตน์นะคะ สวยๆง่ายๆเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ นะ ง่ายๆเลยนะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว สามสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นนะคะ เรามาเริ่มจากเส้นยาวนะคะ เราจะพับริบบิ้นนะคะเข้ามานะให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรค่ะแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะสอดมาในรูที่หนึ่งนะคะแล้วอ้าออกค่ะรวบเส้นที่สามขึ้นมาแบบนี้ นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ เส้นที่หนึ่งนะคะพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่สามพับเฉียงมา เส้นที่สี่พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นแล้วก็สอดล็อกเข้าไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะเอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นะคะเราก็จะได้ริบบิ้นสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานนะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นไว้นะคะต่อมานะเราจะเอาเส้นล่างสุดนะคะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะเอาเส้นล่างสุดทิ้งลงเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนแบบนี้ค่ะเราจะเหลือริบบิ้นนะคะสี่เส้นสุดท้ายนี้นะเอาเส้นล่างสุดนะคะทิ้งลงเส้นที่เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดลงไปรูที่หนึ่งนี้ นะคะ เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สองไปค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่หนึ่งนะคะทะลุรูที่สาม นี่นะคะเราก็รวบเข้าไปให้กระชับนะคะ ได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ พลิกกลับมาด้านนี้นะ เราก็จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะพาดข้ามสามเส้นไปนะ จับพาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้นไปค่ะ จับพาดข้ามสามเส้นนะ จับพาดข้ามสามเส้นไปเราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะคะเอาเส้นนี้นะคะจับพาดมา แล้วก็สอดเข้าไปในรูนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะจับพาดมานะคะสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามไปแบบนี้ค่ะ นี่นะคะอะไรแบบนี้นะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะ นี่นะในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะแล้วค่อยใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะดึงให้กระชับเลยนะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไป สอดลอดสามเส้นไปนะคะ นะ สอดลอดสามเส้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่นะ เราได้แบบนี้นะคะ เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมานะคะ เราจะพับไปด้านหลังนะคะหนึ่งครั้ง แล้วก็พับไปด้านหลังหนึ่งครั้งค่ะ เราจะนับหนึ่งนับสองนะคะ แล้วสอดรูที่สองนะ สอดรูที่สองนะคะ ลอดหนึ่งเส้นนะคะ แบบนี้ นี่นะ สอดมานะคะ ลอดหนึ่งเส้นมาแบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาก็ทำเหมือนกันค่ะ พับไปด้านหลัง แล้วก็พับไปด้านหลังค่ะ แล้วก็สอดไป รูถัดไปได้เลยนะ นี้ ทำหลวมๆไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยดึงทีเดียวนะ จะได้สอดได้ง่ายนะคะ นะคะ พอเราได้แบบนี้ เราก็ดึงลงมา ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นะ เราก็จับไว้แบบนี้ก็ได้นะ แล้วเราก็ค่อยๆดึงลงไล่ทีละเส้นนะคะ ดึงไล่ทีละเส้นไปค่ะ นี่นะ นี่นะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เราก็สอดเก็บค่ะ สอดไปเก็บนะคะ ทุกเส้นเลยค่ะ นี่นะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ นะก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมานะเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบห้าเซนติเมตรนะคะจำนวนแปดเส้นที่เราตัดเตรียมไว้นะ เราก็จะเอามาสอดนะคะ สอดเข้าไปแบบนี้เลย นี่นะคะ ไม่ต้องเหลือเอาปลายริบบิ้นไว้ก็ได้นะคะ เพราะเราไม่ได้สอดเก็บอีกครั้งหนึ่งนะ ก็สอดเข้าไปเลยนะคะ สอดร้อยสามเส้นเพื่อที่จะให้ริบบิ้นแน่นนะคะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ นะ เราก็จะทำกลีบนี้นะคะ พับไปด้านหลังนะคะ แล้วก็พับไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สอดเข้าไปข้ามหนึ่งเส้นนะคะ นี่นะ ข้ามเส้นนี้มาสอดเส้นนี้นะ นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ ข้ามหนึ่งเส้นแล้วก็มาสอดอีกเส้นหนึ่งมาแบบนี้ค่ะ นี่นะ นี่นะ แล้วก็ดึงค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จับตะแคงแบบนี้ เปิดออกนะคะ พับขึ้นด้านบนนะ บิดม้วนลงมานะ แบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้ามา นี่ค่ะ ดึงลงมาแบบนี้ พับขึ้นไปด้านบนนะคะ บิดม้วนลงมานะ แล้วก็สอดเข้าไป นี่นะคะ ได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็พับกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ สอดกลับขึ้นไปนะ พับแล้วก็สอดกลับขึ้นไปค่ะ นี่นะคะ เราได้แบบนี้นะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เราก็จะจับไว้นะคะเราจะพับมาด้านนี้นะคะแล้วก็บิดม้วนลงมาแบบนี้ข้ามหนึ่งเส้นมานะ ข้ามเส้นนี้นะคะ มาสอดอีกรูหนึ่งนะรูถัดมานี่นะคะ นี่นะเราข้ามมาหนึ่งเส้นนะคะแล้วก็สอดรูถัดมา ดันไว้นิดนึงนี่ค่ะ นะคะ พับมา แล้วก็บิดม้วนมาแบบนี้ นะคะ พับมา บิดม้วนมา แล้วก็สอดเข้าไป นะคะ นี่นะคะกลับมานะ บิดม้วนมาแบบนี้ แล้วเราก็สอดเข้าไป กลับมา นี่นะคะเราก็จะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พับสอดกลับขึ้นไปนะ สอดกลับขึ้นไปแบบนี้ พับแล้วก็สอดกลับขึ้นไปค่ะ นะคะ ก็จะได้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้แล้วนะ พอเราได้แบบนี้นะ เราก็จับตะแคงนะคะ พับมาด้านนี้ค่ะ บิดม้วนลงมาแบบนี้ เราก็สอดเข้ารูนี้ค่ะ ตรงนี้นะ ก็ดึงออกมา นี่ นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ นะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็สอดกลับขึ้นไปนะคะ พับแล้วก็สอดกลับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ พับแล้วก็สอดกลับขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่นะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะตัดปลายนะคะ ปลายริบบิ้นตรงนี้เราก็ตัดทิ้งเลยนะคะ นี่นะ เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวดารารัตน์นะคะ สวยๆง่ายๆของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ